เริ่มต้นจากความฝัน ต่อจากนั้นตั้งเป้าหมาย ทุ่มเททั้งใจกาย ผลสุดท้ายฝันเป็นจริงธนาวีสาราสวัสดีค่ะ แล้วทุกความสำเร็จเกิดจากการที่เราลงมือทำ2 เดือนแรก ตัดสินใจทำ ลงมือทำ ทำอย่างต่อเนื่องค่ะ วันแรกที่สมัคร เดือนแรก 2 เดือนแรก ขึ้นตำแหน่ง The Sky แล้วยังไม่พอนะคะ พอเดือนที่ 3 สามารถเปลี่ยนไปตำแหน่ง The Star ได้ค่ะ ตำแหน่งสำคัญชะไหนใช่ไหมคะ หลายๆคนบอกว่าขึ้นตำแหน่งมันจะได้อะไร บอกเลยค่ะว่าเดือนนี้ขึ้นตำแหน่ง The Star พร้อมกับรายได้ 150,000 บาทค่ะ ท่านประธานยังใจดีนะคะ ให้ทองคำเพิ่มอีก 1 บาท ถ้าใครสามารถเลื่อนตำแหน่งภายในเดือนนี้ดีไหมคะ เนี่ยแหละค่ะคือความสวยงามของ Bansamonprai Shop อันนี้แค่เงินเดือนนะคะ ไม่รวมกับยอดรายสัปดาห์ที่เราได้รับทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะ แล้วยอดซื้อซ้ำอีกช่องทางหนึ่ง อาทิตย์ที่แล้วรับยอดซื้อซ้ำมากกว่า 40,000 บาท แบบนี้ดีไหมคะ คิดดูค่ะว่ารวมกับรายได้ออเซลสิ้นเดือนนี้ รวมกันแล้วนะคะ เกือบ 200,000 บาท แต่ก่อนทำงานโรงงานนะคะ คิดว่าวันอาชีพนี้มั่นคงที่สุดแล้วทำงานโรงงานเพราะว่าเรารับสิ้นเดือนเราก็รับรายได้ทุกสิ้นเดือนใช่ไหมคะ แต่พอมาทำ Bansamonprai Shop มองเห็นโอกาส มองเห็นรุ่นพี่หลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาทำได้ เขาทำได้ เราก็ต้องทำได้ ทุกคนคิดเหมือนกันไหมคะ ถ้าทุกคนคิดเหมือนกันมีความคิดแบบนี้เหมือนกัน เชื่อว่าทุกคนก็จะประสบความสำเร็จได้ มองเขารับเช็ค เฮ้ย ถ้าเราขึ้นไปอยู่บนนั้นอ่ะ ถ้าเป็นเราอ่ะ มันจะดีแค่ไหนใช่ไหมคะ รับเช็ครายได้เป็นแสน ใช่ไหมคะ วันนี้ Bansamonprai Shop พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า วันนี้ทุกคนที่เข้ามาสามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าอะไรคะ บริษัทมั่นคง ท่านประธานเป็นคนมีศีลธรรม แล้วเราทุกคนมีผู้นำที่สุดยอด ตอนนี้คนที่ขึ้นตำแหน่ง Bansamonprai Shop ผ่านระยะเวลามาแค่ 3 เดือน กับคนที่ขึ้นตำแหน่ง100 กว่าคน ถ้าวันนี้ทุกคนมีความคิดเชื่อมั่น แล้วก็ศรัทธาว่า Bansamonprai Shop ให้เราได้ ทุกคนต้องตั้งเป้าหมายนะคะ ว่าวันนี้เราอยากสำเร็จเมื่อไหร่ ให้ตั้งเป้าหมายกับตัวเอง ไม่ได้แข่งกับใคร แต่แข่งกับตัวเอง วันนี้เราจะสำเร็จตอนไหน แล้วก็ตัดสินใจลงมือทำคิ ว่าวันนี้ เราจะเหนื่อยแค่ชั่วคราว แล้วคุณก้าวเข้าไปอยู่ตำแหน่ง The Sky The Star The Moon The Sun ทุกคนจะเห็นถึงความสวยงามค่ะ วันนี้ทุกคนยังเห็นภาพไม่ชัดเจนพอ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งทุกคนทำสำเร็จ แล้วเช็คใบนั้นออกเป็นชื่อคุณ รับรองค่ะ วันนั้นทุกคนจะบอกเลยว่า มันสวยงามมากๆ สาวโรงงานค่ะ เคยได้รับเงินเดือนเดือนละ20,000แต่วันนี้ได้รับเดือนละ150,000ดีไหมคะ คุณจะรอหรือคุณจะลุยคะ คุณจะรอหรือคุณจะลุย ถ้าคุณลุยคุณก็ประสบความสำเร็จได้ค่ะ สวัสดีค่ะ